ในโลกใบนี้มีหญิงสาวที่เป็นสัตว์ร้ายแฝงตัวอยู่มากมาย หญิงสาวคนหนึ่งพยายามซ่อนตัวอย่างเงียบงันในพงไม้หนา ทว่าผู้ล่ากลับทำลายต้นไม้ที่เธอใช้หลบภัยจนพังยับ เมื่อหนีไม่พ้น เธอตัดสินใจแปลงร่างเป็นกระต่ายน้อย ด้วยสัญชาตญาณแห่งสัตว์ป่า เธอเริ่มขุดดินอย่างร้อนรน รับรู้ได้ถึงอันตรายรอบด้าน แล้วพยายามเอาชีวิตรอดอย่างสุดความสามารถ แต่ก่อนจะหนีไปได้ไกล เธอกลับถูกฟาดจนบาดเจ็บ เลือดสีแดงเปื้อนอุ้งเท้าของเธอ ทำให้เธอคิดว่าเป็นเลือดของตัวเอง ทว่าพอเพ่งมองดีๆ เธอกลับรู้ว่ามันไม่ใช่ ของเหลวนั้นมาจากผู้ล่าต่างหาก หญิงสาวร่างกิ้งก่าผู้มีพลังยิงลำแสงสีแดงจากดวงตา กระต่ายน้อยตกใจสุดขีด รีบวิ่งหนีสุดแรงเกิด แต่หญิงสาวกิ้งก่ากลับเร็วราวสายฟ้า พุ่งเข้าโจมตีอย่างไม่ปรานี และในวินาทีนั้นเอง ก่อนที่เธอจะสิ้นหวัง เพื่อนสนิทของเธอ แม่โคโค่ หญิงสาวหมาป่าก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อปกป้องเธอ หมาป่าสาวพุ่งเข้าต่อสู้โดยไม่ลังเล แม้จะทรงพลัง แต่ศัตรูตรงหน้ายังคงแข็งแกร่งกว่า หญิงสาวกิ้งก่ามีพลังเหนือธรรมชาติที่ยากจะต้านทาน ขณะนั้นกระต่ายน้อยที่รู้สึกไร้ประโยชน์กลับเลือกที่จะไม่หนีอีกต่อไป เธอตัดสินใจใช้สัญชาตญาณและทักษะของตนค้นหาอีกสิ่งหนึ่ง จนในที่สุดเธอก็พบว่าหญิงสาวกิ้งก่ามีฝาแฝดซ่อนอยู่ ข้อมูลนี้กลายเป็นกุญแจสำคัญ หมาป่าสาวใช้มันวางแผนตอบโต้ เธอโจมตีด้วยพลังทั้งหมดที่มี เปิดศึกครั้งสุดท้ายที่ดุเดือด และในที่สุดก็สามารถเอาชนะศัตรูทั้งสองได้อย่างงดงาม แม้กระต่ายจะไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลัง แต่เธอก็รู้ดีว่าหากไม่มีความกล้าที่จะลุกขึ้นช่วย เธอคงไม่มีโอกาสได้เห็นแสงแห่งชัยชนะในครั้งนี้ ชัยชนะที่เธอมีส่วนร่วมแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม